ทุกคนคะวันนี้ เราเนี่ยก็ต้องเสียพี่แบนดี้ทรีแมนไปนะคะนั่นก็คือหัวหน้าแก๊งเรา ก็คือเขาปิดช่อง เอ้ย ผู้หญิงคนนี้เขามาทำอะไร เฮ้ยยา ทำไมคนในเมืองนี้มันมีเงินเยอะจัง เฮ้ยยา อุตส่าห์แต่งตัวเป็นโอซี่ของตัวเอง คนน่าจะเห็นว่าเราไม่ใส่หูแมวนะคะ เพราะว่าโอซี่เรามันมีหูแมวแต่ว่าในนี้มันไม่มีหูแมวสีชมพู เราเลยไม่ได้ใส่หูแมว
อ่า
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนหาของง่ายๆนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่แต่งตัวกันก่อนเนาะเป็นมุมเลย
อ๋อไม่เป็นไร
จะได้ไม่ต้องโดนคนว่าว่าจน
มะพร้าวมีไหมมะพร้าว
มาแอบแต่งตรงนี้แหละ
เออ มันมันถูก
มาแต่งแถวๆร้านเกม
มันหมดเวลาน้ำฝนหรือว่าไง
อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะแต่งหน้าตัวนี้ค่ะ
ตอนตอนตอนบ่าย
อ่า คนน่าจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ มันเนี่ยก็จะเป็นแค่ อยากได้ใบหน้าแต่ไม่ใช่แบบเรานะ แบบตาฟ้า ให้ทุกคนมา search หาตรงนี้พิมพ์ตรงนี้ค่ะโค้ด ไป search หาแล้วมันก็จะเกิดของ นะคะที่เราพิมพ์มา อ่ามันก็ขึ้นของแปลกมาให้เรา นี่ นี่นี่ไปหน้าไปหน้าอันนี้แหละ นี่ตาสีฟ้า คน มันก็จะมีอีกมากมายนะมันไม่ได้มีแค่ ของแปลกอันนี้แหละ อ่ามันจะมีของฟรีด้วย มันก็ดูดิ มันมีเยอะมาก
ๆอ๋อ
ว้า พี่แป้งอย่าเพิ่งลงคลิป นี่มันจะมีสองผมที่เราใส่อยู่ด้วย
วันแม่ด้วย โค้งบาลังกา
ขนตาก็มีนะครับ
เป็นไง ชนเสาไฟชนปลาย ลงถนน
อืม
หลาย
แล้วว่าจะเปลี่ยนทรงผมอันนี้นะคะ
หลายเลย
อ่ะ เปลี่ยนการบันทึกก่อน
เอาตัดยาหนาบ้านนะ
นี่มันก็จะมีของแปลกเต็มเลย เต็มเลยนะทุกคน มีของแปลกเต็มเลยนะเราแนะนำ พิงลิดอุสแปนด้วย นี่
ละบาลังกาโค้งบาลังกา
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะเป็นของคุณลุยเนาะ
นี่แหละตอนนี้แหละ
ที่เราเคยเห็นนะ
ฉลองวันแม่นี่แหละ
อ่ะใส่ของเต็ม อืม
คนเป็นไอไหมมีเห็นบอก
คนงามไงเดี๋ยวต่างหาก ไม่ใส่กวาดถนนนะคะ
เดี๋ยวเราจะถอดแฟรี่ออกนะคะ
เค้กมาจนเค้กจะนานแล้วเขาใส่เห็นบ่อยจน ในบางงามไปตอนนี้
คุณเห็นวันนี้เนาะ เอาบอกยี่ห้อรถ
เหรอ
นี่
บอกยี่ห้อรถคุณว่า
เต็มเลย
โอ้ย
ที่ให้ไปเช็ค
คนจบ
เต็มเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ของหาย
ไปไม่เห็น
ฮะ
ก็ซื้อฐานนี้เนาะ
คนจบเดียวเหล็กสื่อล่าเกิน
มันเนี่ยมีเต็ม
ก็
ดี
เลยมี
มันที่ให้ไปแชร์เขาไม่รู้เลยว่าเป็นกฎไปยังไง
ยันกระทั่งอันเนี้ย ดู ยันกระทั่งไอ้ไม้เนี่ย
ต้องบอกถูกใจ เออ
หน้า super super happy ก็มีนะคะ
ขาว
ลืมกินเสียเนาะ
เออ มันมีหน้าตา
ครับมันมีใบ
มันมีหน้าตาดวงตาฟ้าสองอัน
ฮะ อะไร
งั้นเราขอเปลี่ยนเป็น
เห็นเสาไฟโวยต้นไม่มีป้ายตรง เสาไฟเสาไฟ
เมาเหรอเด้
เออ อันนี้มันเล็กกว่า
นี้ใช่ นั่นเลยบอกเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแต่งแค่นี้
ใส่เสื้อเหลืองเหมือนนะแม่
ก็แทนที่ที่บอกยี่ห้อรถบอกป้ายทะเบียนรถเขา
คนเราก็จะพามาหาเสื้อ ยากๆ แล้วก็สวยมากๆนะคะ
พี่น้องเขาจะได้รู้
แต่มันหาง่ายอยู่แหละ คือ L O
นี่ให้เป็นลูกใครร้านใคร
L
นี่เด็กคันมึงนี่เด็กหลอดไล่หรอกหามเอ้ย
พิมพ์ลงไปในเสื้อของผู้หญิงนะคะ นี่มันก็จะมีเสื้อของผู้หญิงเต็มเลย เสื้อผู้ชายก็มีนะ แบบโผล่มาเป็นลูกหลงอะ
ต้องบอกยี่ห้อรถป้ายทะเบียน
นี่มีเต็มเลย เสื้อของล็อก วาย ทู เค นะคะ
คนคนขึ้นขับรถมันเป็นใคร
คนก็ดูดิมัน วายทู เค ไหม
มีมีบาดเจ็บก็
สวย แต่อันสวยๆนะคะ
แต่ว่ามีมีบาดเจ็บรถล้มก็ไม่มีบาดเจ็บไม่ใช่รถมีบาดเจ็บเล็กน้อยก็บอกเขาไปว่าเฮ้ย
มีแต่สวยๆทั้งนั้น คนก็ดูมันมีแต่อัน
บอกมีบาดเจ็บ
สวยๆ
เออ
งามๆทั้งนั้นเลย ส่วนเราเนี่ยจะใส่ ตัวสีขาวนะคะ
ชนเสาไฟก็ล้มถนนเลย
อันนี้เป็นวันแม่นะเดี๋ยวไปกอดแม่กันด้วยนะ วันนี้วันแม่แห่งชาติ ไหนใครได้กอดแม่ไหม
บอกไม่หมดไม่ได้หลอดไล่หรอกหามเลย
เราได้กอดแม่นะคะ อืมหา บ๊อบแคทก็มี
ต้องบอกยี่ห้อรถป้ายทะเบียน
หัวบ๊อบแคท แต่อันนี้เนี่ยของ อันนี้เนี่ยของคนรวยเนี่ยก็จะมาผูกนะคะ เราไม่ต้องจะเป็นคนหาหรอก อ่าแล้วเรา
เออ
ก็จะเออกล่องถ่ายรูปออกก่อน
คนบรรจา
เราจะแปลงร่างเป็นโอซี่ของตัวเองนะคะ
เพราะว่ามัน ป้ายแดงอีกต่างหาก
อืม
ป้ายแดง อืมคนบรรลังกาเลย
อืม
ป้ายแดง
เดี๋ยว
ทะเบียนอะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ไม่บอกมัน
ไอ้บ้านหลังสีชมพูนี่
หาเอ้ย ก็มันมีเดินไปไกลเขาเลยเนี่ย
ประตูแปลกๆ
มันมาถ่ายอยู่ตรงไกล
ทุกคนเราเพิ่งเห็น บ้าน
มันอยู่ในรถสงสัยมันอยู่ในรถเนี่ย
มันประตู ลอง ออกจะเป็นประตูกระจกใช่ไหม
มันควรจะเอาสื่อเบอร์แล้วมันมีเป็นไอแมนดู
เออแล้วมันไม่บอกเลยนะ
แต่ว่าเขา
ดู
ที่ถือ
เปลี่ยน
สภาพ
วันไป
ประตู
รถดูสภาพรถนี่ไม่ควรจะรอด
ทุกคนก็ดูดิ
มึงรอดได้ไงวะ
มันเปลี่ยนประตู
สภาพรถไม่ควรจะรอด
มันไม่ มันไม่ลงรถไป
มันเปลี่ยนประตูทำเพื่อ
ถ่ายไกล
แล้วประตูมันอยู่นะ มึงเปลี่ยนประตูเข้าได้อัตโนมัติ มึง อาเจีย
ๆเป็นวันดงกา ฉลองวันใหม่ให้เดียวบ่ายแดง
คนก็ดู วันนี้เนี่ยหนึ่งทุ่ม นะ ใครที่รอเราอยู่ Roblox เนี่ย ก็
โอ้พังหมดเนี่ย
คือจะรู้ว่าเราเนี่ยจะมาเล่นเกมหนึ่งทุ่ม
มันไม่มันไม่ลงรถเนี่ยมันไปถ่ายเห็นไก่เลย
นะคะแต่เราจะไม่ไลฟ์สดถ่ายคลิปนะ
อยู่บนรถ
โอ้ยอีกนางนี่
ตรงที่มันออกมา
พังหมดไปอยู่
เราเนี่ยก็จะมา
ตรงโค้งตรงไอ้
พาคนมาเล่นแถวนี้นะ
ร้านทำที่นอน
คนก็สามารถเราเราได้ที่กลางเมืองหรือแอดเราได้ที่เอลล่าปีสองพันยี่สิบเก้าเนาะ E
เออมันตก
I I A
อะไรเงี้ย
แล้วก็สองศูนย์
ตอนทำที่นอนกับโค้ง
สองสี่เก้าโอเคไหมคะ คราวนี้เป็นการจบคลิปค่ะ อ่ะ